มีกันแดดออกมาใหม่ก็คือ Cute Press นั่นเองนะครับผมหุยถ้าเกิดว่าเป็น tone up แบบนี้เราจะสามารถทา สอง ข้อนิ้วได้ไหม หน้าเราก็จะดูมีความสว่างมากขึ้นนะครับเหมาะกับคนที่รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองมีความแบบหน้าหมอง หน้าคล้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยมาก สวัสดีครับทุกคนอยู่กับกัส bus go bogus นะครับผมช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเห็นเนาะว่ามีกันแดดออกมาใหม่เยอะมากๆนะครับแล้วก็หลายแบรนด์มากทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าไงนะเป็นช่วงขาขึ้นของกันแดดมากๆเลยถูกต้องไหมซึ่งจริงๆตอนนี้เนี่ยก็มีแบรนด์ไทยที่กัสรักแบรนด์หนึ่งนะครับเขาก็ออกกันแดดมาใหม่เหมือนกันนั่นก็คือ Cute Press นั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่า Cute Press เขาออกมาใหม่อาจจะเห็นตาม ad บ้างหรือว่ามีพี่ๆ beauty blogger นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยเขาก็รีวิวกันมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโดยส่วนตัวแล้วตัวกัสเองเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับกับกันแดด Ci-Lab ของ Cute Press ตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปใจความสำคัญของกันแดดตัวนี้กันก่อนเนาะเผื่อว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จักเขาเลย หรือว่ายังไม่รู้เลยว่าตัวเขาเนี่ยมีความพิเศษหรือว่ามีความโดดเด่นมีจุดเด่นอะไรยังไงบ้าง ซึ่งกัสเนี่ยก็ได้ list นะครับมาเป็นข้อๆนะครับถึง ห้า ข้อด้วยกันที่เป็นจุดเด่นของเขานะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับข้อแรกนะครับก็คือชื่อเต็มๆของเขาเนาะชื่อเต็มของเขาเนี่ยมีชื่อว่า Cute Press C-Lab Sensitive Ultra Mild Tone Up Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 นะครับหรือว่า สี่ บวกนั่นเองเนาะซึ่งตัวนี้นะครับปริมาณของเขาจะอยู่ที่ สามสิบ กรัมนะครับมาในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสามารถซื้อได้ทาง Cute Press Shop ทุกสาขานะครับแล้วก็รวมถึงในเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คิว เพรส ดอท คอม ของเขาด้วยเนาะต่อมาข้อที่สองนะครับก็คือว่ากันแดดตัวนี้เนี่ยเขาเป็นกันแดด non chemical sunscreen นะครับก็คือว่าความสามารถนะครับหรือว่าจุดเด่นของกันแดดแบบนี้เนี่ยก็คือเขาเป็นกันแดดที่สามารถทาปั๊บแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยครับทุกคนคือไม่ต้องรอ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางคนอาจจะแบบว่าเออไม่มีเวลาในการที่จะต้องแบบว่ามานั่งรอกันแดดทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆนะครับผมแล้วก็ยังเป็นกันแดดที่ใช้การสะท้อน ยู วี นะครับออกจากหน้าของเราทำให้สามารถช่วยปกป้องผิวของเรานะครับจากแสงแดดได้ค่อนข้างดีแล้วก็ยาวนานเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือกันแดดแบบนี้เนี่ยเป็นกันแดดที่เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายด้วยนั่นเองครับต่อมานะครับตามชื่อของเขาเลยว่าเขาเนี่ยเป็นกันแดด Sensitive Ultra Mild ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรที่อ่อนโยนมากๆนะครับเพราะว่าในตัวนี้เนี่ยเขาไม่ใส่สารที่อาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองใด ๆ เข้ามาเลย ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็มีสารที่เขาแบบ list เอาไว้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไปดูตามหน้าเว็บไซต์เนี่ยเขาจะเขียนออกมาเลยครับทุกคนว่ามันจะมีทั้งหมดเนี่ยสิบสอง สารด้วยกันที่เขาไม่ใส่เข้ามานะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะอ่านเป็นแบบว่ายกตัวอย่างให้ทุกคนได้ฟังกันกันละกันเนาะเพราะว่ามันมีเยอะมากจริงๆนะครับก็ที่เขาไม่ใส่มาก็อย่างเช่นแอลกอฮอล์นะครับน้ำหอมพาราเบนแล้วก็รวมถึง oil ด้วยนั่นเองเนาะและที่สำคัญนะครับนอกจากเขาจะไม่มีสารต่างๆนานาที่มันอาจจะก่อให้เกิดการแพ้การระคายเคืองต่างๆนานาพวกนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังเอาไปทดสอบด้วย ซึ่งผ่านการทดสอบแล้วนะครับว่าไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการอุดตันนะครับซึ่งเป็นการทดสอบที่อยู่ในการดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนะครับจากสถาบัน Spin Control Asia เลยนั่นเองครับซึ่งแอบบอกว่าเป็นสถาบันที่มีแบรนด์ใหญ่ระดับโลกแบรนด์หนึ่งเนี่ยนะครับเขาเคยให้กัสเนี่ยไปทำการทดสอบที่นั่นมานะครับคือไปเก็บผลการทดลองต่างๆนานาที่นู่นมาดังนั้นนะครับบอกเลยว่าเป็นสถาบันที่น่าเชื่อถือแน่นอนครับส่วนข้อที่สี่นะครับก็คือกันแดดตัวนี้เนี่ยตามชื่อเลยเนาะว่าเขาเนี่ยเป็นกันแดด tone up นะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าการที่เขา tone up เนี่ยก็คือว่าทำให้ผิวของเรามีความสว่างมากขึ้นใช่ไหมดังนั้นบางคนอาจจะกลัวแล้วว่าหุยถ้าเกิดว่าเป็น tone up แบบนี้เราจะสามารถทาสองข้อนิ้วได้ไหมจะบอกว่าทาได้นะครับซึ่งกัดก็ทาให้ทุกคนดูอยู่ในคลิปตอนนี้แล้วเนาะจะบอกว่าสามารถทาได้ครับทุกคนเพราะว่ากันแดดตัวนี้เนื้อเขาค่อนข้างโอเคเลยคือสามารถที่จะซึมง่ายนะครับแล้วก็คือพอทาเสร็จปั๊บเนี่ยช่วยให้ผิวของเรามีความสว่างขึ้นมาจริงนะแต่ว่าไม่ได้วอกไม่ได้ลอยไม่ได้มันอะไรแบบนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวทุกคนเนี่ยดูได้จาก before after เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ tone up ของเขามันไม่ได้ tone up แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบครีมจีนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าน่ากลัวอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะครับคือเขาจะ tone up ให้ผิวเราแบบนิดนึงนะครับประมาณครึ่งเฉดเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าเราก็จะดูมีความสว่างมากขึ้นนะครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นกันแดดที่เหมาะกับคนที่รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองมีความแบบหน้าหมองหน้าคล้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยมากๆเลยเพราะว่าช่วยปรับสีผิวให้กับเราได้ดังนั้นหน้าเราก็จะดูมีความแบบสดใสสว่างมากขึ้นอะไรอย่างนี้อืมและสำหรับข้อที่ห้านะครับข้อสุดท้ายก็คือจุดเด่นของเขาอีกเรื่องนึงที่กัสมองว่าอันนี้เป็นข้อเด่นแล้วก็เป็นข้อดีมากๆนะครับก็คือว่าเขาใส่เทคโนโลยีมาเยอะมากๆเลยครับทุกคนขออนุญาตอ่านโพยนิดนึงนะฮะสำหรับเทคโนโลยีตัวแรกนะครับก็คือเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Roma Care เอ พี ครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยควบคุมความมันให้กับผิวของเรานะครับได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียวครับทุกคนซึ่งจะบอกว่าเทคโนโลยีตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่อยู่ภายใต้ลิขสิทธิ์นะครับของบริษัท Merck ซึ่งเป็นบริษัทด้านเภสัชกรรมระดับโลกเลยทีเดียวนะฮะส่วนเทคโนโลยีที่สองนะครับที่กัสมองว่าน่าสนใจมากๆก็คือตัวที่เป็น Aqua Protect ครับทุกคนดังนั้นเนี่ยเขาสามารถกันน้ำได้ก็เลยสามารถที่จะช่วยกันเหงื่อได้ด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งจะบอกว่าสามารถกันได้ถึงระดับที่เขาเนี่ยเป็นกันแดดที่เขาเคลมว่าเป็น very water resistant กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะบอกว่ากัสประทับใจอย่างหนึ่งนะคือว่าตอนที่กัสเนี่ยได้อ่านข้อมูลหลายๆอย่างจากที่ทางแบรนด์เนี่ยนะครับเขาได้ส่งให้เนาะเขาบอกว่าตัวนี้คือได้มีการเอาไปทดสอบแล้วนะครับคือเขาบอกว่าได้มีการเอาไปทดสอบก็คือโดยการวัดค่าสารกันแดดนะครับทั้งก่อนจุ่มน้ำแล้วก็หลังจากจุ่มน้ำนานถึง แปดสิบ นาทีซึ่งผลที่ได้นะครับก็คือว่าเอาขึ้นมาแล้วเนี่ยยังสามารถกันแดดได้อยู่อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะเป็นแบบว่านักว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าอาจจะแบบมีการไปเล่นทะเลนั่นนี่นู่นตัวนี้สามารถกันแดดได้แน่นอนครับผมแล้วก็นอกจากสองเทคโนโลยีนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่าใส่สารต่างๆนะครับที่ช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองแล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายมากจริงๆครับทุกคนและนี่นะครับก็เป็นจุดเด่นทั้งห้าข้อของกันแดด C-Lab จาก Cute Press ตัวนี้นั่นเองครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นของกัสบ้างดีกว่าว่ากัสเนี่ยคิดเห็นอย่างไรนะครับกับกันแดดตัวนี้แล้วเขา น่าสนใจถึงขนาดที่ควรจะซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวมาฟังกันนะครับเอาจริงๆอะนะทุกคนเราจะบอกว่า <laughs> คือคือถ้าเกิดว่าฟังสรุปเสร็จปั๊บเนี่ยทุกคนก็จะรู้แหละว่าโอเคก็จะอวยเขาแล้วก็จะแบบว่าจะบอกว่าเขาน่าซื้อแต่ว่าถามว่าทำไมก็ถึงบอกอย่างนั้นเออเรามาฟังเหตุผลดีกว่า คือว่าอย่างแรกเนี่ยกันมองว่าการที่ทาง Cute Press เขาออกกันแดดตัวนี้มาครับมันเป็นการที่เหมือนกับเขาประกาศว่าเขาจะจริงจังกับการทำสกินแคร์มากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของกันแดดอันนี้ภาพออกปะเพราะว่าหลาย ๆ อย่างที่เขาใส่เข้ามาในนี้คือเขาใส่มาแบบอัดแน่นแล้วก็จัดเต็มมากๆจริงๆอะทั้งเทคโนโลยีต่างๆนานาที่การบอกว่าได้เล่าไปในเมื่อกี้แบบว่าการกันน้ำการคุมมันต่างๆนานาอะไรเงี้ยคือดูเขาแบบตั้งใจจริงๆอะเหมือนเขาเห็นว่าอะไรที่มันจะดีต่อผู้บริโภคของเขาอะไรเงี้ยเขาก็ใส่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 เข้ามาเลยนะครับคือจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยเราจะไม่เห็นจากกันแดดก่อนหน้านี้ของเขาแต่ว่ามันรวมอยู่ในตัวนี้ตัวเดียวเลยอ่ะทุกคนนึกภาพออกปะก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากแล้วก็เห็นถึงความแบบว่าตั้งใจของเขาหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยคือเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ที่เขาออกมาแทบจะเทียบไม่ติดกับตัวนี้เลยจริง ๆ และอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจเนี่ยก็คือรู้สึกว่าหลังจากที่ได้รู้เรื่องของการเอาไปทดสอบต่างๆนานารวมถึงเรื่องของแบบว่าเทคโนโลยีอะไรต่างๆนานาของเขาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคุณภาพของเขาอะครับมันสวนทางกับราคาของเขามากๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูกันแดดในตลาดเนาะเราจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยกันแดดแบรนด์ดังๆแบรนด์ใหญ่ๆที่ราคาสูงๆเนี่ยเขาก็มีกันแต่ว่าอะไรราคาก็สูงไงนึกภาพออกไหมแต่ตอนนี้เราสามารถใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นนะในราคาที่เราเอื้อมถึงก็คืออยู่ในกันแดดตัวนี้หมดแล้วด้วยนั่นเองอืมแล้วอีกอย่างหนึ่งที่กัสชอบนะครับก็คือว่ากัสรู้สึกว่าเนื้อกันแดดเขาทำออกมาได้ดีนะคือว่าพอมันเป็นกันแดดที่เขาเรียกได้ว่าเป็น non chemical sunscreen พวกนี้เนี่ยบางคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องมีความขาวมีความวอกมีความแบบลอยแล้วมันจะไม่สามารถทาสองข้อนิ้วได้แน่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าจากการที่กัสใช้เองแล้วเนี่ยแล้วก็ทาสองข้อนิ้วแล้วนะฮะอย่างที่ทุกคนในเห็นในคลิปก่อนหน้านี้แหละก็จะเห็นได้ว่ามันทาได้อะเออเหมือนเขาไป formulate เนื้อมายังไงไม่รู้อะแต่ว่ามันสามารถทาได้อะแล้วก็ทาได้ออกมาแบบผลลัพธ์ที่ดีด้วยคือไม่ทำให้หน้าของเราแบบมีความวอกหรือความลอยแต่ก็ยังช่วยในเรื่องของการแบบ tone up ผิวเราให้มันมีความสว่างขึ้นได้จริงๆที่สำคัญก็คือว่าเขายังออกแบบเนื้อที่ช่วยในเรื่องของการคุมมันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นกันแดดที่เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราด้วยนั่นเองครับดังนั้นนะครับเอาเป็นว่าซื้อเถอะครับทุกคนรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังจากกันแดดตัวนี้จริงๆนะครับผมเอาจริงๆเท่าเท่าที่ได้แบบว่ารีวิวกันแดดมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาทุกคนจะเห็นว่าการรีวิวกันแดดมากเยอะมากใช่ไหมแต่จะบอกว่ากันแดดตัวนี้เป็นกันแดดที่เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่แพ้กันกับแบรนด์ก่อนหน้านี้ที่การแบบว่าเคยรีวิวมาเลยครับและที่สำคัญคือราคาเอื้อมถึงง่ายเวอร์นะครับเอาเป็นว่าก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ไปดูกันได้เลยที่ Cute Press Shop ทุกสาขาเลยนะครับหรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ของเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวการแปะทุกอย่างเอาไว้ให้ใน description ทั้งหมดเลยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าช่วงนี้เนี่ยเรามีรีวิวสกินแคร์ออกมาค่อนข้างเยอะมากจริงๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามสนับสนุนช่องกัดกันนิดนึงนะฮะเราจะได้มีรีวิวดีๆออกมาให้ทุกคนได้ชมกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเชียวนั่นเองนะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ